ค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของเรานะคะในช่วงของเปิดสายดูหมอค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะเป็นการดูดวงกันแบบสดๆเลยนะคะที่เบอร์ 029349561-2 นะคะหรือจะเป็น SMS นะคะพิมพ์ V ค่ะตามด้วยชื่อของคุณวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดและคำถามที่คุณอยากทราบค่ะส่งมาเลยนะคะที่เบอร์ 4838377 ค่ะตอนนี้สายแรกของเรารออยู่แล้วนะคะขออภัยค่ะ SMS รออยู่แล้วนะคะ ขออภัยค่ะ
อ่ะเรามาว่ากันที่ระหว่างรอสายใช่ไหมฮะมี SMS ก็หรือจะรับโทรศัพท์ก่อนดี
มา ค่ะ รับโทรศัพท์สายแรกมาแล้วค่ะ
มาเลยแล้วกัน
ชื่อคุณหนูนานะคะสวัสดีค่ะคุณหนูนา
สวัสดีค่ะอาจารย์ดูให้ลูกค่ะ
ครับผม
ดูให้ลูกสาวลูกสาวเกิดวันอะไรคะ
ลูกสาวเกิดวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2539 ค่ะ
อืม
32เหรอคะ
2539 อายุ
อ๋อ
17 ปีค่ะ
ค่ะ
เวลาเกิด
ครับ
5:45 นาทีค่ะ
อยากถามอะไรเกี่ยวกับลูกสาวครับ
45
อยากถามเรื่องการเรียนค่ะอาจารย์เขากำลังเรียน อยู่ม.6 ค่ะปีนี้ต้องเอ็นทราน
อืมเรียนหมอดีไหม
เขาเรียนสายศิลป์ค่ะอาจารย์เขาถนัดในด้านภาษาค่ะ
เหรอ ภาษาถ้าศิลป์เนี่ยไปทางนี้มันก็ต้องเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ดั่งที่ตัวเองตั้งใจนะครับ เพราะว่าเขาจะน่าจะถนัดอีกทางหรือเปล่าฮะ
เขาจะสอบ
อืม
นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ คือภาพที่เห็นบนจอมันก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องทำงานช่วยเหลือคนนะครับ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะงานที่ต้องเจอคนเยอะๆแล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่มีปัญหาคนที่ เขาเรียกว่าต้องมาพึ่งพานะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรียนศิลป์จริงๆก็อาจจะต้อง เปลี่ยนไปแนวที่ค่อนข้างที่จะ อย่างที่เขาเลือกนะครับคือนิติศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมว่าก็มีภาษีดีนะครับในแนวนี้นะครับ
ค่ะเขาจะสอบธรรมศาสตร์ปีนี้ค่ะอาจารย์มีโอกาสไหมคะ
ภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ
อยู่อุบลค่ะอาจารย์
ถ้าภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยถ้ามาเลือกในกรุงเทพก็ถือว่าดีครับนะครับ
นะคะแต่ว่ามีโอกาสใช่ไหมคะ
นะครับ มีโอกาสมากครับมีโอกาสมากขอให้สู้เต็มที่แล้วกันนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะอาจารย์รบกวนค่ะ
ครับ ครับ
คือลูกจะไปสอบชิงทุนกพไปเรียนต่างประเทศนะคะ
ครับครับ
เดือนตุลาเนี้ยค่ะมีโอกาสไหมคะ
ครับ เรื่องของการชิงทุนเนี่ยถ้าภาพที่ขึ้นมามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าภาพที่จะต้องไปเรียนในที่ไกลๆจากบ้านของเราเนี่ยมันขึ้นมานะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าจะต้องเดินทางนะครับถึงจะดี นะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าชิงทุนแล้วต้องไปเรียนต่างประเทศเลยเนี่ยโอกาสมันจะกว่าจะได้ไปอะไรจริงๆมันก็ต้องปีหน้าใช่ไหมครับมันจะนานนะฮะมันจะนานเพราะฉะนั้นก็เน้น
ค่ะ
ในบ้านเราก่อนนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับไม่ต้องกลัวครับ นะฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับขอให้สู้เต็มที่ครับครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาที่สายที่สองของเรานะคะคุณสมใจรอเราอยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสมใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ confirm นะคะเกิดวันพฤหัสที่14มิถุนายนนะคะ
ครับ
ค่ะ
2499นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรครับ
อยาก
ค่ะจะถามเรื่องว่าเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็
อือฮึ
ต้องการจะขายบ้านนะคะไม่ทราบว่าจะขายได้ไหมคะ
อ๋อ เอาเรื่องสุขภาพก่อนครับนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับ นัดแพทย์หมอนัดเนี่ยก็ไปตามนั้นนะครับ คุณจะมีโอกาสที่จะเจอคนแล้วก็หยิบยื่นในสิ่งดีๆมาให้นะครับถามว่าขายบ้านได้ไหมก็ดีนะครับถ้าคุณเริ่ม ประกาศออกไปแล้วก็เจรจากับใครต่อใครในเรื่องนี้นะฮะ การเงินจะมีหมุนเข้ามาครับในช่วง3เดือนนี้แหละนะครับ
ค่ะ อ๋อในช่วง3 เดือนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่นะครับ
ค่ะอ๋อมี
ถ้า จะขายบ้านนะครับคุณต้อง
ค่ะ
บอกกับคนหลายๆคนนะครับเพราะว่าไพ่อัศวินถือถ้วยจะมีคนมาช่วย นะฮะ
ค่ะค่ะ
คนช่วยก็ส่งเสียงอยู่เนี่ย เอาละ ขายได้ครับไม่ต้องกลัวครับมีเงินหมุนเข้ามา
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดี
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะโชค
ค่ะ
ครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะมาที่สายต่อไปเลยนะคะคุณสุรินทร์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะบอกวันที่29กรกฎาคมค่ะหมอ
สวัสดี
ครับผม
ค่ะพศอะไรนะคะ
2504ค่ะ
04วันที่29ราศี
2504
กรกฎนะ
ค่ะวันที่29กรกฎาคม 2504ค่ะ
กรกฎาคม
อยากรู้เรื่องอะไรครับ
อยากรู้เรื่องเงินทองโชคลาภอะค่ะ
เงินทองในช่วงนี้ของคุณเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่ามีอะไรติดขัดๆก็ใจเย็นนิดนึงนะครับจะมีคนช่วยเหลือนะ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ คนที่ มีความอาวุโสอายุเยอะนะฮะหนึ่งคนแล้วก็คนอายุใกล้เคียงกันหรือน้อยกว่าอีกหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณลอง
ค่ะ
สอบถามพูดคุยดูนะครับ
ค่ะ
ถือว่าการเงินจะเอาตัวรอดครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะค่ะ
ในช่วงนี้หงุดหงิดอะไรก็ทำบุญซะหน่อยนะฮะจะมีเรื่องหงุดหงิดเยอะนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องโชคลาภอะคะอาจารย์มีไหมคะ
ไม่ค่อยเด่นเลยนะครับ
เหรอคะ
โชคลาภจะมาจากบุคคลที่ติดต่อแล้วก็ที่เราพูดคุยอยู่ประจำนะครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะโอเคครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ อีกสายหนึ่งนะคะ
มีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
อ๋อนงรักค่ะ
คุณนงลักษ์นะคะ
คุณนงรักนะฮะ
อาจารย์
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
สวัสดี
วันพุธมิถุนาค่ะ
วันพุธเดือนมิถุนา
6 มิถุนาค่ะ
ครับผม
2499ค่ะ อาจารย์รู้
จำได้ นะฮะ คุณนงรัก
ค่ะ
มีใครชวนไปทำอะไรไหมครับช่วงนี้
อะไรคะ
มีใครชวนไปทำอะไรที่ไหนหรือเปล่า
ใครชวนไม่มีค่ะยังไม่มีเลย
ไม่มีนะฮะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกเบื่อๆนะครับอยากจะทำอะไรให้มันได้เงินได้ทองเนี่ยนะครับลองเขาเรียกว่าลองพบปะพูดคุยกับคน ที่เรารู้จักมักคุ้นดีๆนะกันนะฮะคนในครอบครัวญาติมิตรนี่แหละนะครับ
อ๋อ
คุณจะมีงานพิเศษพิเศษทำนะผมว่าคุณนงรักนะฮะ
มีงานพิเศษพิเศษทำเหรอ
ใช่ใช่นะฮะ
จริงเหรออาจารย์ยังเห็นมีวี่แวว
ไม่ได้บอกว่าชวนกันเล่นแชร์นะ <laughs> ไม่ก็ไม่แน่นะฮะ
ยังนิ่งๆอยู่เลยไงไม่รู้
คืออย่างนี้คุณนงรักถ้าคุณกำลังรออะไรบางอย่างเนี่ยผมว่าในใจอาจจะมี
รอเงินไงอาจารย์
นะก็รอเงินเนี่ยเพราะฉะนั้นรอเงินมันต้องมีคนมาชวนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยนะฮะหรือเอาเงินมาให้ประมาณนั้นแหละ
ผู้หญิงผู้ชายอาจารย์
ทั้งหญิงทั้งชายเลยคนในครอบครัวเราที่บางทีไม่ค่อยได้เจอกันหรือญาติญาตินะจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ในครอบครัวใช่ไหมฮะ
ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้น
อีกนานไหมอาจารย์ประมาณเมื่อไหร่ฮะ
เอาไม่นานแล้วครับเดือนนี้แหละครับ เดือนนี้แหละฮะเดือนนี้แหละ
ประมาณเมื่อไหร่ฮะ
นะฮะ
อ๋อเดือนนี้เหรอฮะ
เดือนนี้แหละไพ่สองดาบมันเป็นตัวสื่อที่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างติดต่อคุณมาไง
อาจารย์แล้วช่วงล่างนี่มีไหมเนี่ย
เมื่อไหร่สิ้นเดือนนี้เหรอกลางเดือนนี้เหรอ
นี่ลองซื้อ
ไม่
ไม่ค่อยได้นั่นเลยไม่ค่อยได้
ค่อยเด่นไม่ค่อยเด่นนะฮะไม่แนะนำโชคลาภด้านนี้การเสี่ยงไม่ค่อยเด่นถ้าเกิดว่ารอคนมาให้ยังจะง่ายกว่าอีก
อ๋อรอคนเอาเงินมาให้ยังง่ายกว่าเหรอฮะ
ง่ายกว่านะผมว่า
อ๋อคนในครอบครัวใช่ไหมอาจารย์
นะ ใช่ครับคนในครอบครัวบางทีญาติมิตรเพื่อนฝูงก็อาจจะมาถามไถ่นะว่าเป็นยังไง
อ๋อ โอเค
นะโอเคโชคดี
เหรอคะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณ
ครับ
ค่ะค่ะ
นงรักสวัสดีค่ะค่ะมาที่สายต่อไปนะคะเป็นสุภาพบุรุษค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว
อ๋อ
ค่ะ
ขออภัยค่ะ
คุณสตรีก็ได้ครับทำอะไรได้ฮะ
สุภาพสตรีนะคะ คุณแชมป์ใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นชื่อลูกชายค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อดูดวงลูกชายนะครับ
ค่ะ
เกิดวันจันทร์ที่ 4 มีนานะคะ
ใช่ค่ะ
ผมนึกว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเสียงได้
2539 ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อยากทราบเรื่องอะไรเป็นพิเศษค
ก็
ลูกชาย
ะ
คือน้องน้องเขาดวงนี้จะเป็นยังไงอะแล้วก็เขาจะลำบากไหม ต่อไปอะค่ะ
ลูกชายคนนี้เป็นคนที่บางทีก็เหมือนกับคนเก็บตัวนะฮะ ไม่ค่อยจะสุงสิงอะไรกับใครวันๆอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็ทำงานกับเรียนไปด้วยอะค่ะ
ถือว่าดวง นั่นแหละนะฮะมันก็จะเป็นช่วงยุ่งๆของเขานะครับแล้วก็ไพ่เดอะมูนที่คุณขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรอคอยอะไรบางอย่างของเขานะครับที่อยากจะให้มันประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้มันยังเหมือนกับไปไม่ถึงฝั่งหรือความที่ตั้งใจไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอนิดนึงครับนะครับ
ค่ะ
ความสำเร็จในด้านงานกับเรียนเนี่ยถือว่าดีนะครับอีกสัก 2ปีดีครับดีอีกสัก2ปีนะครับให้เขาทนหน่อยนะครับ
ดีไหมคะ ค่ะ
เป็นอย่างนั้น ลูกชายมีครอบครัวยังฮะ
อ๋อยังเรียนอยู่ค่ะยัง
อ๋อยังเรียนอยู่นะ
9อายุยังน้อย
ไม่เป็นไร
17 17 ปีอะค่ะ
อ๋อใช่ ใช่แล้วทำงานด้วยเหรอครับ
ก็เขาก็ทำงานแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อช่วยไปด้วยก็ถือว่าดีฮะ
เรียนแล้วก็เรียน
ใช่
เรียนวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่อีกสัก2ปีนะครับเขาจะสำเร็จเรื่องงานมันจะเด่นมากกว่าเรื่องเรียนนะ
อ๋อเรื่องงานตอนนี้เขาใช่ค่ะ
นะฮะงานมันจะดีกว่าเรียน
แต่ว่าเรียนก็โอก็ดีใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าดีครับไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่าเงียบๆเหงาๆรอคอยใครบางคนนะครับประมาณนั้น
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะแล้ว <laughs> แล้วเขาจะแบบเรื่องความรักอะไรนี้เขาดีไหมคะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นอย่างนั้น
<laughs> ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ค่อยดี
อ๋อค่ะ
นะครับจะเหงาๆซึมๆประมาณนั้น
ก็ยังเรียนอยู่
นะฮะก็ให้เน้นไปทางด้านการเรียนและการงานครับเอาใจช่วยนะใช่
<laughs> การเรียนกับการงานดีกว่าช่วงนี้
ใช่โทรคุยกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับขอให้โชค
ค่ะ
แล้วเขาจะลำบากไหมคะ
ดีครับ ไม่ลำบากหรอกครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ ในอนาคตเนี่ยจากไพ่ที่หยิบมาเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้นะครับชีวิตเขาอะนะ
อ๋อค่ะ
โอเค
ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะแล้วเราจะมาต่อกันที่ SMS ของเรานะคะอาจารย์ชื่อคุณหญิงค่ะเกิดวันที่
ครับ
29 กรกฎาคมค่ะ 2514 ค่ะอาจารย์เกิดเวลาเที่ยงคืน 5 นาทีค่ะ
ช่วงนี้ชาวกรกฎเยอะนะฮะสำหรับรายการในวันนี้
ค่ะอาจารย์
อ่ะสำหรับ คนที่ถามมานะครับ การงานถือว่าดีนะครับไพ่แห่งโชคมันขึ้นมานะครับการเงินก็ใช้ได้มีลูกน้องบริวารคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเลยครับขยันขันแข็งก็ถือว่าสำเร็จแน่นอนนะครับลูกน้องเก่งตัวคุณเองก็เก่งนะครับถ้าลุยเดี่ยวก็ถือว่ามีลูกค้าเยอะพอสมควรการงานไม่ต้องเปลี่ยนครับถือว่าดีอยู่แล้วที่ทำอยู่นะครับ
ค่ะ
เชิญครับท่านต่อไปเลย
ค่ะ ต่อไปนะคะ ชื่อคุณรุ่งค่ะ เกิดวันอังคารที่ 25 กันยายนนะคะ
ครับ
2504 ค่ะ
ครับ
ถามเรื่องความรักค่ะอาจารย์เกี่ยวกับว่าแฟนจะกลับมาหรือเปล่า ถามเกี่ยวกับเรื่องของกรรมนะคะอาจารย์
แฟนจะกลับมาหรือเปล่าพอดีคุณก็อายุค่อนข้างที่จะเลยวัยกลางคนสู่วัยกลางคนแล้วนะฮะ ถ้ายังคิดถึงอยู่ก็ ยังไม่มีผลที่จะทำให้เขากลับมาหรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่า แฟนคุณอาจจะมีตัวเลือกอยู่นะครับซึ่งก็รอต่อไปดีกว่าครับและถ้าไม่อยากรอก็ เราดูคนอื่นดีกว่าครับ ตอบอย่างนี้เลย รู้สึกจะมีสายมานะฮะ
ค่ะ
จากใครเอ่ย
ค่ะ จากคุณสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุวรรณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เกิดวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนะคะ
ครับผม
ค่ะ พ.ศ. 2500 นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ เน้นถามเรื่องอะไรคะ คุณสุวรรณ
อยากดูดวงช่วงนี้ครับ
คุณสุวรรณช่วงนี้นะ
ดวงช่วงนี้ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับผม
คุณสุวรรณเหมือนจะรอคอยอะไรบางอย่างที่ให้มันสำเร็จในช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ถ้าคุณสุวรรณลงมือด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องพึ่งพาคนอื่นด้วยนะครับมันเหมือนกับการทำงานถ้าเป็นทีมยิ่งดีเลยนะครับ นะ
อ๋อครับ
มีทีมงานอะไรไหมครับช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัว หน่อยครับ
ต้องใช้ทีมงานเยอะนะผมว่า มันก็จะขยายไปได้ดีนะครับถ้าคุณมีผู้ช่วยหรือว่ามีทีมงานนะครับ
ครับ
แต่ในตอนนี้ถ้ามันทรงๆรู้สึกว่ายังไม่กระเตื้องก็ขอให้สู้ๆหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับโชคลาภช่วงนี้มีไหมครับ
โชคลาภเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าได้มาจากงานเนี่ยมันจะมีผลดีกว่านะครับถ้าแบบจะฟลุกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีครับนะครับ ไพ่ดาบที่เห็นบนรูปบนจอเนี่ย มันเหมือนการต่อสู้ที่จะนำความสำเร็จมาในช่วงระยะยาวนะฮะ
อ๋อ
งานที่คุณสุวรรณทำเนี่ยต้องหวังผลในระยะยาวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับสักปี2ปีครับจากข้างหน้าไป
อ๋อครับ
นะฮะขอให้สู้เต็มที่แล้วก็ มีทีมงานเยอะๆครับถึงจะดี นะฮะ
อยากถามอีกนิดหนึ่งครับพอดีช่วงนี้
ว่า
ภรรยาคนที่สองตอนนี้ รู้สึกว่าจะเหินห่างกันไม่ทราบว่าจะเป็น คู่แท้กันหรือเปล่าครับ
ภรรยาคนที่สองใช่ไหมฮะที่ถาม
ครับผม
คู่แท้หรือเปล่า
ฮะ
คือ ถ้าเกิดว่าห่างๆหายกันไปอย่าไปแคร์อะไรนะ ฮะ
เลยครับ
แต่คุณก็อยากให้ กลับมาประมาณนี้ดีกว่า นะฮะ
ก็จริงๆแล้วผม
แต่ถ้า จริงๆแล้วคือ
ก็คือมัน ในความคิดเห็นมันก็ตรง
อือฮึ
มาแต่ผมยังไม่อยากย้ายกลับมา
อ๋อไม่เป็นไร กลับไม่กลับไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าอย่าไปแคร์นะครับไพ่ที่เห็นนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
อย่าไปแคร์อย่าไปแคร์
อ๋อครับ
แต่มีสิทธิ์ที่จะมานะฮะผมว่า นะ
อ๋อครับผม
โอเคนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ SMS นะคะอาจารย์
ครับเชิญครับ
คุณเกษรินนะคะ เกิดวันจันทร์ที่ 1 กันยาค่ะ
อือฮึ
2518 ค่ะ เกิดปีเถาะนะคะ ถามเรื่องโชคลาภค่ะอาจารย์
1 กันยานะฮะ ก็เพิ่งจะ วันเกิดไม่กี่วันนี้เองนะครับโชคลาภมีนะครับถ้าคุณ ถามมาเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune บ่งบอกถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานโชคด้วยนะครับ ทำงานที่จะเป็นเกี่ยวกับในหน้าหรือทำงานค้าขายถือว่าดีเลยนะครับในช่วงนี้จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับถือว่าใช้ได้ นอกนั้นไพ่ครอบครัวขึ้นมาก็มีราชินี1ใบนะครับถือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนมีครอบครัวคุณจะสามารถที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันได้อย่างสำเร็จลุล่วงด้วยทุกๆเรื่องเลยนะครับ โชคลาภ มีครับโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าเกิดว่าอยากได้มันก็จะได้มานะครับนี่คือดวงที่คุณถามมาครับ
ค่ะ แล้วก็ SMS ถัดไปค่ะ คุณนงนะคะ เกิดวันพฤหัสที่ 26 มีนาค่ะ 2502 ค่ะ
ครับ
เดือนหน้าถามเกี่ยวกับโชคลาภเหมือนกันค่ะอาจารย์ในเดือนหน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ในเดือนหน้าเป็นยังไงบ้างนะฮะ26 มีนา
ค่ะ 2602 ค่ะอาจารย์
02 ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ของท่านที่ถามมานะครับมีไพ่ที่เกี่ยวกับการทำเงินด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ได้นะครับในโชคลาภที่คุณหวังไว้เป็นการต่อยอดของการเงินซึ่งไม่ได้มากมายก่ายกองแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับการเดินทางของคุณจะสามารถทำเงินได้ด้วยนะครับขอให้คุณ มีสติแล้วก็วางแผนให้ดีกันแล้วกันนะครับไพ่ Justice ขึ้นมาหมายถึงการเงินที่อาจจะต้องใช้จ่ายในเรื่องของเอกสารสัญญาการทำงานต่างๆนานานะครับก็ขอให้ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับไปไหนมาไหนก็ขอให้มีผู้ช่วยมีคนติดตามไปด้วยยิ่งดีครับ
ค่ะ
เวลาเหลือนิดเดียวเอง
ค่ะ
นะฮะ
ก็
จะทันอีกสักหนึ่งนะฮะ
อีก หนึ่ง SMS ค่ะอาจารย์คุณฟ้าค่ะ
ครับผม
เกิดวันพฤหัสที่ 1 พฤษภาคมค่ะ 2595 ค่ะ ถามเกี่ยว
2495
ค่ะ 2495 ค่ะมีโอกาสได้สร้างบ้านใหม่ไหมคะอาจารย์
ครับ อ๋อครับ
ราศีพฤษภาคมพฤษภ
ราศีพฤษภเนี่ย ในช่วงการ โยกย้ายอะไรต่างๆนานาบางทีจะมีนะฮะผมก็บอกไว้เลยก็คือว่าจะเปลี่ยนแปลงสร้างบ้านหรือจะย้ายมันก็มีโอกาสนะครับที่จะสามารถ ทำได้ในช่วงนี้นะครับในช่วง3 เดือนนี้แหละนะครับขอให้คุณ วางแผนให้ดีแล้วก็สู้เต็มที่แล้วกันมีคนช่วยเหลือด้วยนะครับ รวมทั้งมีคนที่จะคอยขัดคอเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆว่าก็ขอให้มั่นใจในตัวเองไว้เป็นดีที่สุดครับ
ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของเรานะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกสายที่โทรเข้ามากับทุกๆ SMS นะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มด ขออภัยค่ะอาจารย์มดสุทธิภักดิ์ เสมรบุญมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
สำหรับใครนะคะที่พลาดนะคะ การโทรเข้ามาหรือกระทั่ง SMS นะคะ สามารถโทรหาอาจารย์ได้นะคะ นอกเวลาของรายการค่ะ จะมีค่าครูเพียงเล็กน้อยนะคะสำหรับเบอร์โทรของอาจารย์ค่ะ 087 ค่ะ 858 9950 นะคะสำหรับในวันนี้เวลาของรายการเราได้หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ